คุณผู้ชมครับในการกลับมาซ้อมวันแรกของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับกลับมาฝึกซ้อมบนพื้นสนามหญ้าร่วมกับทีมกายภาพบำบัดของสโมสรกิเลนผยองของเราได้แล้วล่ะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพี่ก๊อฟมีการบาดเจ็บหัวเข่านะครับบริเวณขาทางด้านขวานะครับแต่ก็ไม่หนักมากถึงขนาดต้องผ่าตัดนะครับหลังจากที่ผล เอ็ม อาร์ ไอ จากโรงพยาบาลกรุงเทพแจ้งมาว่าพี่ก๊อฟเองต้องพักรักษาตัวประมาณสักสามเดือนนะครับตอนนี้ผ่านมาสองเดือนแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรก็จะสามารถกลับมาฝึกซ้อมหนักๆแบบเพื่อนร่วมทีมได้แม่ก็เป็นภาพที่น่ายินดีนะครับที่เราได้เห็นพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกของสโมสรกิเลนผยองของเราเนี่ยมีพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรอย่างแน่นอนแล้วครับเจ้าตัวน่าจะหายทันสำหรับเกมหนักๆที่รออยู่ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด รวมไปถึงทีมชาติไทยด้วยนะครับใครที่คาดหวังว่าพี่ก๊อฟจะสามารถลงสนามได้ในการรับใช้ทีมชาติไม่ว่าจะเป็นการ เจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียที่บ้านของเรานะครับแล้วก็ไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นถ้าเกิดเจ้าตัวหายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีชื่อของอดิศักดิ์ไกรษรกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งอย่างแน่นอนวันนี้เมืองทองทีวีของเราเลยได้มีโอกาสพูดคุยกับก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับถึงอาการบาดเจ็บล่าสุดของเจ้าตัวนะครับรวมไปถึงการฟื้นฟูหลังจากนี้ของอดิศักดิ์ไกรษรมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเราแก้คิดถึงครับ
พี่ซิโก้ต้องแบบ ไม่ยอมอย่างนั้นจริงๆนะเรื่องเงินนะ เพราะว่าเคยมีข่าวที่บอกหารเท่ากันได้ไงทีมงาน สปอร์ตฮีโร่
อ่ะโอเคครับวันนี้เป็นวันแรกที่ เอส ซี จี กลับมาซ้อมฮะแฟนคลับคงดีใจที่ได้เห็นก๊อฟวิ่งได้เป็นยังไงช่วงหยุดที่ผ่านมาทำอะไรบ้างครับก๊อฟ
ก็เหมือนเดิมครับช่วงแรกๆก็ ยัง ปั่นจักรยานว่ายน้ำอยู่แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ ไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่น แค่นั้นครับแล้วก็กลับมาก็โปรแกรมเหมือนเดิม เพราะว่า จักรยานว่ายน้ำมันเราหาได้อยู่แล้วไม่ได้ลำบากอะไรมากก็คือเข้าโปรแกรมไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็มาเข้าโปรแกรมสโมสรก็รู้สึกว่าวิ่งอะไรอย่างงี้กับพื้นสนามเพราะว่าอยู่นู่นวิ่งวิ่งบนบนลู่วิ่ง แล้วก็ปั่นจักรยานตอนนี้มาลงพื้นสนามก็รู้สึกว่า อาการบาดเจ็บวิ่งธรรมดาตอนนี้ไม่มีแล้ว ครับ
สภาพร่างกายเป็นไงโดยส่วนตัวแล้วมองว่าอาการบาดเจ็บนี้น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังเฉพาะอาการบาดเจ็บนะ
ครับคือตอนนี้อาการบาดเจ็บผมว่าน่าจะประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือถ้าเราคือความคิดผมถ้าอยากแบบหายขาดเลยอะไรเงี้ย คือขอเวลาอีกสัก เดือนหนึ่งเพราะว่ามันมันเจ็บสอง สองจุด ครับก็สักเดือนหนึ่งผมว่าประมาณไม่เกินยี่สิบธันวาน่าจะ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากนี้ต้องทำอะไรบ้างก็อยู่กับทีมกายภาพบำบัดของสโมสรไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นอย่างวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือวันนี้เหมือนเป็นวันเริ่มต้นฟื้นฟูสภาพคือทั้งพี่ๆที่มาวิ่งในสนามวันนี้ก็คือฟื้นฟูสภาพผมก็มาเริ่ม วิ่งแล้วก็เริ่มปรับสภาพร่างกายไปด้วยแล้วก็ คือ ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนกับทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยคือสังเกตจากที่ทุกคนมาวิ่งวันนี้พูดถึงก็วิ่งก็วิ่งเยอะเหมือนกัน <laughs> วันนี้เห็นทุกคนวิ่งได้ก็แสดงว่าทุกคนก็ดูแลร่างกายตัวเองดีครับ
ตอนนี้ทีมอาจจะซ้อมน้อยหนึ่งเพราะว่าไปติดอยู่ทีมชาติถึง แปดเก้า คนนะฮะได้ตามดูไหม
ก็ดูดูครับดูทุกแมตช์เลยก็ให้กำลังใจอยู่ก็ลุ้นอยู่หน้าจอเหมือนกัน
ดู
<laughs> ก็อยากให้ ชนะทุกๆแมตช์เลยแล้วก็อยากให้ซูซูกิคัพครั้งนี้ก็อยากให้เราป้องกันแชมป์ครับ
ให้ได้
ให้ได้ครับ
ครับผมมีคอมเมนต์แฟนบอลเยอะแยะเลยว่าปีหน้าก็น่าจะเห็นก๊อฟกลับไปรับใช้ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นซาอุหรือญี่ปุ่นนะ
ครับก็พร้อมครับผมคือตอนนี้ขอแค่ให้หายกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมชาติตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
สุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ถามหาแต่พี่ก๊อฟอัปเดตอาการบาดเจ็บพี่ก๊อฟหน่อยโอ้โหอะไรจะพี่ก๊อฟบ่อยเหลือเกิน
<laughs> ต้องอ๋อไม่ได้เจอนานครับผมก็ยังคิดถึงบรรยากาศเหมือนเดิมอยู่ครับก็หยุดหยุดไปตอนนี้ก็เดือนกว่าๆที่หยุดไปแล้วก็ไม่ได้มาเจอสนามฟุตบอลเลยอะไรอย่างนี้ก็แฟนบอลก็คงความรู้สึกเหมือนกันแต่ว่ายังมีทีมชาติให้เชียร์อยู่นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอาการบาดเจ็บครับแล้วก็ตอนนี้อยากให้แฟนๆบอลทั่วประเทศไทยครับช่วยให้กำลังใจทีมชาติแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลยครับ
ครับไม่อ้วนขึ้นเลยนะน้ำหนักเท่าเดิมใช่ไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้ขึ้นมากิโลหนึ่งครับ
โอ้ดูแลตัวเองดีมาก
ครับ
ครับ